ดู นี่มันไม่ใช่เง่าธรรมดาเขาเรียกโคตรเง่าอันเนี้ย <laughs> โคตรเง่าสักหลาดอันนี้พูดนี่ไม่ใช่ภาษาไม่เพราะนะภาษาธรรมดานะ
มันใหญ่
มันใหญ่ดูนี่นี่ดูดิ
แตกแล้ว
ประมาณกี่วันเนี่ยถ้าเป็นสภาพนี้เนี่ย
มันก็ตัดมั่งยุดมั่งไปตามเรื่องมันคือ
10 วัน
น่าจะได้
มันไม่
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่สวนลุงสำราญที่เขาสมิงตราดครับ มาดูนี่ดิเขามีเง่านะเง่าไผ่ซางหม่น แม่สวยจริงๆปีนี้นี่เข้าปีที่4นะนี่นะ นี่ลุงสำราญคนข้างบนโน่นครับโน่นคนโน้นนะอันนั้นเจ๊แมวเป็นเจ้านายอีกทีหนึ่งทีนี้ก็เรามาดูนี่ผลผลิตของสวนนี้เขานะลองดูศาสตร์ลงไปดูนี่ เขาขายทั้งลำขายทั้งเง่าขายทั้งกิ่ง อุ้ยขายสารพัดเลยที่นี่นะเป็นรายได้ครบแล้วนะเนี่ย เหลือแต่ยังไม่ได้ขายหน่อไม้ซึ่งก็คงไม่ขายหรอกไอ้เรื่องหน่อไม้นะเราพูดแทนเขาไปก่อนแล้วเขาคงไม่ขายหน่อไม้หรอกเขาขายได้ทั้งแต่เง่า นะเง่าแล้วก็ลำไผ่อะที่เอาไปค้ำทุเรียนลำไยอะนะที่นี่เขาขายสดค้ำทุเรียนแล้วก็มีกิ่งตอน ครบวงจรที่นี่นะ
ก็เนี่ย
เข้าปีที่4เนาะพี่สำราญ
เนี่ยมีเมื่อกี้มีคนมาจะเอาเนี่ย
เข้าปีที่4 เต็ม อ่ะ เอาไอ้พันนี้นะ
เอาลำ
อ๋อเอาลำอีกแสดงว่าลำมันไปได้ดีแต่เราไม่มีของอะที่มีแค่นิดๆหน่อยๆ
ใช่ โอ้ยต่
ต้องเร่งปลูกกัน
อรองกันมา2 วัน 3 วันเราก็ยืนไว้50
ราคาที่พี่สำราญกับเจ๊แมวขายเนี่ยความยาวเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ
เนี่ยก็ใส่ประมาณเนี่ย
ไซส์อย่างนั้นนะแต่ความยาวเท่าไหร่
8 เมตร 8 เมตร
8 เมตร 10 เมตร
8 เมตรถึง10
ถึง10
เมตรออกจากสวนเท่าไหร่ครับตอนนี้
50
50 บาทเว้ยราคาดีเว้ยเราต้องเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ซะแล้วเพราะลุงกลมไปบอกคนว่า20 บาทก็เอาแล้วไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวเขาด่าตายคือไปทำราคาเขาเสียมันต้อง
แล้ว อ๋อของลุงกลมตรงนู้นมันยาวกี่เมตรอ่ะ
แต่ว่าเอาไม่คือยังไม่ได้ขายหรอกแต่ลุงก็เองก็จะมาตัดเง่าอย่างนี้แหละแต่ว่าที่นี่เราจะมองว่าได้ราคาดีนะครับเพราะมันมีความแก่มีความสวยดูที่เนี่ยดูของเขาอ่ะ
ต่อรองกันมา3 วันเนี่ยเรายืนว่า
อ๋อเอาเยอะไหมประมาณ100
เอามีเท่าไหร่เอาหมด
200 400 600หมดเลยก็ได้ข้อเนี้ย
แล้วก็คือเอาไปค้ำทุเรียน
ใช่
โอเคเราจะได้รู้ว่าตลาดทุเรียนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่แหละมันเรียกได้
ตลาดไม่พอ
นี่ดีอย่างคือมีของก่อนแล้วก็เรามีแปลงเพราะว่า
ใช่
ถ้าหัวไร่ไปนาแบบ ยกตัวอย่างเขาหน่อยไม่ได้บูลลี่นะยกตัวอย่างเหมือนกับลำมาลอกเงี้ยโอ้ไปกอนั้นไปชุมนั้นได้ประมาณ20 กอเงี้ยแล้วดูมานี่นะเล่นไปเท่าไหร่นะ700 กว่ากอเงี้ยคุณเลือกได้ นะครับ
เมื่อวานผู้จัดการธนาคารกรุงเทพ
มา
มา
เอาเงินจะให้เราเลย
ไม่ใช่ เขามา ลุงสำราญพานั่งซาเล้งไปใช้สวนเลย
เหรอ
ผู้จัดการ
จะมาซื้อพันธุ์
ใช่
แหม
ขอเอาไปซ่อนฝน
อ้าวอันนี้ก็คือสภาพดูดิครับนี่ดู นี่มันไม่ใช่เง่าธรรมดาเขาเรียกโคตรเง่าอันเนี้ย <laughs> โคตรเง่าสักหลาดอันนี้พูดนี่ไม่ใช่ภาษาไม่เพราะนะภาษาธรรมดานะ
มันใหญ่
มันใหญ่ดูดินี่ดูดิ
แตกแล้ว
ประมาณกี่วันเนี่ยถ้าเป็นสภาพนี้เนี่ย
มันก็ตัดมั่งหยุดมั่งไปตามเรื่อง
10 วัน
น่าจะ
ไม่อันนี้ไม่ถึง10 วันอะ
ชุดนี้ไม่ถึง
วิธีการคือยังไงเจ๊แมวอธิบายจริงทำไมมีหัวอย่างนี้ เราเริ่มสติใหม่เลยสติใหม่หมายความว่าอยากจะรู้ว่าเขาทำยังมายังไงเนี่ยคือนวัตกรรมอะไร
คือ
หุ้มไว้ก่อน
หุ้มกันขายน้ำ
อ๋อพอได้ปุ๊บหุ้มเลยทันที
หุ้มเลย
อ๋อแล้วก็ข้างล่างมันจุ่มรากจุ่มอะไรยังไงยังไงไหม
อ๋อข้างล่างแช่น้ำยา
จุ่มน้ำยา
เทน้ำยาเร่งรากนี่ ประมาณ1 คืนโอ้คันทำงานละเอียดมากดูดิรากขาวเพละ นะมันก็อย่างเงี้ยคือเห็นไหมเนี่ยทั้งหมดเลยถ้าเกิดนานๆไปนี่นะ ประกันได้เลยจริงๆอย่างเงี้ยนะถ้าเราขายอย่างเงี้ยไปปลูกดิบๆก็ดีแต่ว่าสำคัญคือให้ตรงเวลา
ฉันต้องปลูกต้นสูง
หมายความว่าจังหวะเขาตัดอย่างเงี้ยให้มาเอาให้มาซื้อเพราะเขาจะไปนั่งรออย่างนี้เขาขายหมดเพื่อว่าเขาไปทำงานอื่นเพราะฉะนั้นถ้าออกจากสวนแบบนี้ลุงสำราญขายอยู่เนี่ยโดยประมาณไม่ใช่ประมาณเราขายอยู่เท่าไหร่นี่
50 บาท
50 บาทนี่ถ้าแบบนี้ออกจากสวนนะ50 บาท คาดว่าที่ยังเหลืออยู่เนี่ยคาดว่าก่อนสัก1,000 2,000ถึงไหม ถึงนะ
เหลือนี่อีกแค่
พันกว่าๆได้ไหม
พันกว่าได้
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะ ถ้าใครสนใจนะรีบมาจัดการมาติดตามมาจับจองเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาเอาแบบนี้ ไม่บอกว่าเป็นใครมาเอานะไม่บอกนะเป็นความลับ เพราะฉะนั้นให้รีบมาหรือคนไหนจะจองให้รีบจองนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาเอาหมดโอ้ โห นี่มันโคตรของไผ่โคตรของเง่าเนี่ยแม่อยากจะวัดจังอะดูดิ
แก้ข่าวหน่อย มีคนโทรมาว่า ผมทำไม่ถูก คือทำไม่ถูกหมายความว่าคือตัดต้นแล้วเหลือเง่าไว้ตัดเง่าขายอีกเขาว่าเง่ามันแก่ไป แต่นี้ผมจะบอกว่า
โอ้ยปีต่อปี
เง่าที่ต้นที่ตัดไปอ่ะมันยังไม่ถึง2 ปีเลย เห็นลุงกรมบอกว่าถ้าประมาณ2
อ๋อ
ปีได้ใช่ไหม
ใช่รุ่นนี้กำลังโตดี
ใช่
โตดีมาก
เขาบอกว่าผมทำไม่ถูกเขาโทรมา
แก่ไปอีกเหรอ
โทรมาถามเลยอ่ะ
ถามผมมาแก้เนี่ยยังเนี่ยเหลือลำขาวๆเนี่ยอันนี้เป็นลำลูกแต่ลำแม่น่ะเขาตัดไปแล้วนั่นน่ะ
อ่า อ่า อ่าโอเคใช่ใช่นี่
เห็นไหม เพราะว่าลำแม่น่ะมันออกผลปีที่แล้วผลที่แล้ว
อ่า อ่า
แล้ว
คือใครจะบอกว่าเง่าอ่ะไม่แก่เกินพูดง่ายๆนะ
เขาว่าผมทำไม่ถูกเพราะว่าเงามันแก่ไปเขาว่า
อ๋อที่จะมาเป็นแม่พันธุ์น่ะเหรอ
ใช่ครับ
ไม่จริงผมเป็นคน มาเห็นก็ดูอย่างเงี้ยปริอย่างเงี้ย
ก็ผมก็เลยแก้ข่าวเดี๋ยวถ้าเขาดูก็
ก็จะได้ฟังมาด้วยเนาะ
เขาจะใช่คือว่าผมเงาไม่เกิน2 ปีที่ตัดเนี่ย
กำลังดี อ้าวโอเคอันนี้ก็คือให้ข้อมูล
ให้ผมให้แก้ข่าวหน่อย
นะ นี่4 นิ้วแล้วจ้าดูโคตรของเลยอย่างนี้เราไปขายเง่าละ500ก็น่าจะได้นะถ้ามีคนซื้อนะ <laughs> เราวงเล็บไปหน่อยถ้ามีคนซื้อ ถ้าบางทีเราบอกว่าโอ้โหขายได้ถ้ามีคนซื้อขายได้ แหม โอ้โห เขาเรียกว่าโคตรเง่าสักราชพูดไม่เพราะก็ไม่ดีอีกนะครับสนใจอยากจะจองนะครับคนไหนสนใจอยากจะมาช่วงเวลาช่วงนี้คือช่วงที่กำลังตัดเง่าถ้าพ้นจากนี้ไปเขาจะเร่งเรื่องน้ำเรื่องท่าเขาจะลุยเอาเง่าออกให้หมดใครสนใจรีบเลยเบอร์อะไรครับ
0849234876และอีกเบอร์หนึ่งก็ 0812957536
ถ้า
ถ้าจะมาก็ปักหมุดมาได้เลย
ให้รีบ จองให้รีบมาในเวลาช่วงนี้เพราะไม่งั้นมีคนเอาหมดแล้วเห็นไหมนะดูในรถ อันนี้คือไม่ใช่เอาฟรีนะเขาซื้อนะเนี่ยโอเคขอบพระคุณในการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ